มาเด้อจ้ะ กินข้าว ถาดที่สองแล้วค่ะ ถาดที่สองแล้ว สงสัยข้อยจะอ้วนบัดนี้ล่ะ มันแซ่บนะ กับหมูทอด กับส้มตำจ้า เข้ากัน เข้ากัน มื้อนี้กินไปนำ เม้ามอยไปนำ แจกเทคนิคบ่ เอ้ย มีเทคนิคกับเขา ผ่านสตรีมแล้วก็ต้องมีเทคนิคกับเขาตั๊วเนาะ ข้อยไปไล่เบิ่งมา สตรีมเขาก็มีอยู่ คลิปยาว อยู่ว่าเทคนิคหรอกจ้ะ มาเม้ามอยกันดีกว่า ว่าจะทำยังไงให้มันสร้างรายได้ได้ ทั้งเรีลทั้งสตรีม โพสต์ไปเลยจ้ะ เฮ็ดหลายๆ มักหยังก็ถ่ายไปสิ่งที่เฮามัก เน้นทำเยอะๆ ผ่าน ทำเยอะๆ แล้วมีปฏิสัมพันธ์ เป็นหยังคือเฮ็ดหลาย ก็เฮาบ่แม่นคนดังเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดหลายๆ จ้ะ ทำสิ่งที่เราชอบนะคะ มันจะทำได้ยาวนาน ถ้าเราไม่ทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เราจะถอดใจ สิ่งไหนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ถ่ายไปเถอะ ทำไปเถอะค่ะ ดีกว่าคิดแล้วคิดอีก ไม่มีคลิปถ่ายเลย สู้ๆ นะคะ